ผู้อาวุโสไก่ฟ้าทองคำก่นเสียง 11สำหรับนิกายระบำไก่ฟ้า ผู้อาวุโสสุสานแห่งความอ้างว้างกล่าว 7 อย่างไรก็ตามพวกเขารู้ว่า นี่ไม่ได้เป็นเพราะศิษย์นิกายสุสานฝังศพแข็งแกร่งกว่า แต่เป็นเพราะพวกเขาสามารถใช้ศพเป็นเกราะกำบัง ศิษย์เกือบ30คนเสียชีวิตในเวลาไม่ถึง4ชั่วโมง แม้มันจะไม่มากหากเปรียบเทียบกับจำนวนศิษย์ทั้งหมดของพวกเขา แต่นี่ก็เพียงพอที่จะเขย่ารากฐานของทั้งสามนิกาย ฮัวเฉิงซานขมวดคิ้ว เขาไม่เคยคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในเทศกาลรวบรวมสมุนไพร ปีศาจเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้มาแล้วงั้นหรือ พวกมันซุ่มโจมตีจอมยุทธพลังปราณขณะที่พวกเขาลงไปใต้ดินเช่นนั้นหรือ บางทีในที่สุดขุนพลปีศาจในภูมิภาคนี้อาจรู้สึกเบื่อหน่ายที่มนุษย์วิ่งเล่นอยู่ในอาณาเขตของมันอย่างอิสระและเริ่มตอบโต้ หากเป็นเช่นนั้น การสูญเสียดังกล่าวจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้น มีโอกาสสูงมากที่จอมยุทธทั้งหมดจะถูกกวาดล้างในเทศกาลรวบรวมสมุนไพรครั้งนี้ เขาไม่สามารถจินตนาการได้อีกต่อไปว่าเรื่องนี้จะรุนแรงถึงระดับใด หากจอมยุทธพลังปราณเสียชีวิตนับพันคน มันจะเป็นเรื่องที่น่าสลดใจ มองขึ้นไปบนกลุ่มเมฆสีดำ พวกเขารู้สึกว่าโลกกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การสูญเสียทำให้ผู้อาวุโสทั้งสามรู้สึกเหมือนหัวใจถูกกรีดเฉือน ใบหน้าของพวกเขามืดครึ้มลงด้วยจิตสังหาร คนผู้นั้นพูดถูก ปีศาจทั้งหมดสมควรตาย พี่ใหญ่ ท่านกำลังจะกล่าวว่าจือเจี้ยนจะ ฮัวเฉิงลูรีบวิ่งมาจากระยะไกล และคว้าแขนเสื้อของฮัวเฉิงซานด้วยความกระวนกระวาย ขณะที่นางกล่าว จุดแสงอีกสองสามจุดก็เลือนหายไป แม้วี่จือเจียนจะไม่ใช่ศิษย์นิกายเถาองุ่นเขียว แต่นางก็มีสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณบางอย่างให้สัมผัสถึง ดังนั้นนางจึงเป็นหนึ่งในจุดแสงอยู่บนแผนที่จิต เราทำได้เพียงภาวนาให้สวรรค์คุ้มครองคนดี ฮัวเฉิงซานวางมือลงบนไหล่ของฮัวเฉิงลู ตอนนี้แม้แต่เขาก็ไม่แม้แต่จะเชื่อว่าเป็นจอมยุทธพลังปราณอันดับหนึ่ง แต่เขายังไม่ใช่ผู้ฝึกตนก่อกำเนิด หากคนที่อยู่ใต้ดินตอนนี้เป็นฮัวเฉิงลู เขาจะรีบไปที่นั่นโดยไม่ลังเล แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเสี่ยงชีวิตเพื่อเด็กผู้หญิงที่เขาไม่รู้จัก ฮัวเฉิงลูกัดริมฝีปากของนาง นางเข้าใจความคิดของฮัวเฉิงซาน นางไม่สามารถดื้อรั้นและเรียกร้องมากเกินไป ตัดภาพไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ปีศาจร่างดำนั่งอยู่เพียงลำพังในถ้ำขนาดใหญ่ มันยกแขนขวาขึ้นและยื่นนิ้วออกไป ปลายนิ้วของมันมีกรงเล็บขนาดใหญ่ที่แหลมคมเหมือนใบมีด ตอนนี้มันสัมผัสหน้าผากของชายหนุ่มผู้หนึ่งอย่างแผ่วเบา ชายหนุ่มก็อยู่เพียงลำพังเช่นกัน ดูเหมือนเขาจะอายุ 15 หรือ 16 ขนที่อ่อนนุ่มเริ่มงอกขึ้นใกล้กับริมฝีปากของเขา แต่เขาเป็นจอมยุทธขั้นสามแล้ว เขาถือเป็นอัจฉริยะผู้หนึ่ง เสื้อผ้าของเขาบ่งบอกว่า เขาไม่ได้มาจากนิกายทั้งสาม เขาควรเป็นผู้บ่มเพาะสันโดษที่ลงมาแสวงหาโชค เงาดำสะท้อนอยู่ในรูม่านตาที่ตื่นตระหนกของเขา ปราณปีศาจและจิตสังหารอันแรงกล้าทำลายเจตจำนงแห่งการต่อสู้ของเขาไปหมดแล้ว อย่างไรก็ตาม ปีศาจไม่ได้โจมตีทันที ดังนั้นเขาจึงรู้สึกมีความหวังเล็กน้อย เขาอ้อนวอน อย่าฆ่าข้า อย่า อย่างไรก็ตาม กลิ่นคาวเลือดที่โชยออกมาจากด้านหลังปีศาจตนนี้ทำให้ริมฝีปากของเขาสั่นด้วยความหวาดกลัว น้ำตาเริ่มไหลออกมาจากดวงตาของเขา ก่อนหน้านี้ไม่นาน ศิษย์นิกายระบำไก่ฟ้ามาถึงที่นี่ ด้วยการพึ่งพาคำแนะนำจากผู้อาวุโส มันง่ายมากกว่าสำหรับพวกเขาในการค้นหาสมุนไพรจิตวิญญาณ แต่คราวนี้สิ่งที่แฝงตัวอยู่ที่นี่กลับเป็นปีศาจที่แท้จริง และกระทั่งเป็นผู้นำกองทัพปีศาจ ชุดเครื่องแบบที่คุ้นเคยทำให้ลี่ฉิงซานนึกถึงความทรงจำในเชิงลบมากมาย และดูเหมือนเขาจะพบจอมยุทธขั้นเจ็ดที่เป็นหัวหน้ากลุ่มที่หุบเขาแห่งความสงบเช่นกัน ศิษย์คนแรกที่เห็นลี่ฉิงซานอุทานออกมาก่อนจะหยุดลง นิ้วของลี่ฉิงซานแทงทะลุหน้าอกของเขาราวกับหอก เป็นเพียงเวลานี้ที่ศิษย์คนอื่นๆสามารถตอบสนอง พวกเขาตะโกนและโจมตีพร้อมกัน พวกเขาหยิบยันต์ สิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณ และใช้ทักษะต่างๆออกมา คนที่ตอบสนองได้เร็วที่สุดคือศิษย์สายใน จอมยุทธขั้นเจ็ด อย่างไรก็ตาม ก่อนที่ขนไก่ฟ้าสีทองของเขาจะบินออกไป มือใหญ่ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาแล้ว นิ้วชี้และนิ้วโป้งจับศีรษะของเขาและสะบัด สมองและกระโหลกของเขาแตกกระจายอยู่บนพื้น ในเวลานี้ คนที่พยายามใช้ยันต์ทำได้เพียงยื่นมือเข้าไปในกระเป๋าร้อยสมบัติ คนที่พยายามใช้สิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณทำได้เพียงจุดแสงสว่างขึ้นบนสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณของพวกเขา และคนที่พยายามรวบรวมพลังปราณไม่สามารถรวบรวมสมาธิ ลี่ฉิงซานโบกมืออย่างไม่ใส่ใจนัก และทำให้เลือดสาดกระเซ็น ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่รอดชีวิต การต่อสู้เริ่มขึ้นและจบลงในพริบตา มันง่ายมากจนแม้แต่ลี่ฉิงซานยังรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ย้อนกลับไป เขาต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อจัดการกับเจ้าจือปอที่เป็นจอมยุทธขั้นหก แม้เขาจะยังไม่ผ่านภัยพิบัติสวรรค์ แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็น่าอัศจรรย์มากแล้ว หลังจากเขาบรรลุขั้นที่สองของหมัดปีศาจพยัคฆ์ ลี่ฉิงซานก็ไม่สนใจการทรมานผู้คน ดังนั้นทุกคนจึงตกตายอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้สึกเจ็บปวด เหตุผลที่ตรงกว่านี้อาจเป็นเพราะเขาไม่รู้จักศิษย์นิกายระบำไก่ฟ้าเหล่านี้ กระทั่งหัวหน้ากลุ่มก็ไม่มีเวลาเห่าก่อนจะเสียชีวิต อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่พวกเขาเป็นศิษย์นิกายระบำไก่ฟ้า พวกเขาก็เป็นศัตรูของเขา ไม่มีเหตุผลมากกว่านั้น หากเขาต้องฆ่า เขาก็จะฆ่า แต่ตอนนี้เขาไม่คุ้นเคยกับชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาเลย พรวด เช่นเดียวกับการฟาดดาบ แสงเย็นเยือกทำให้ร่างของชายหนุ่มแยกออกเป็นสองส่วน และตกลงบนพื้น การหยุดชั่วคราวก่อนหน้านี้ไม่ได้เกิดจากความลังเล แต่เขากำลังคิดว่าจะจัดการศพที่ถูกผ่าครึ่งอย่างไร เขาเป็นเหมือนนักปีนภูเขาที่ต้องการพิชิตยอดเขา เขาต้องการปลดกระเป๋าร้อยสมบัติบนแผ่นหลัง และโยนทุกอย่างลงไปในเหวลึก อย่างไรก็ตาม สิ่งของเหล่านั้นอาจมีความสำคัญมากในช่วงแรก ดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเล็กน้อยอยู่ภายใน ทุกคนต้องการที่จะไปให้ถึงยอดเขาโดยไม่ต้องทิ้งสิ่งใด เช่นเดียวกับที่ทุกคนต้องการประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องเสียสละบางสิ่ง แต่มันเป็นไปไม่ได้ ท้ายที่สุด ความสำเร็จก็มีราคามากกว่าการทำงานหนัก หากลี่ฉิงซานเต็มใจที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เขาจะไม่ออกจากเมืองชิงหยาง และมุ่งสู่ที่ใดสักแห่งเหนือสวรรค์ทั้งเก้า อย่างไรก็ตาม เขาไม่ยินดีที่จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เพราะมีภูเขาอยู่ที่นั่น เขาต้องการพิชิตยอดเขาสูงลูกนี้ ลี่ฉิงซานแทงศพด้วยนิ้วของเขา และโยนทิ้งไปด้านข้าง มันตกลงไปรวมอยู่กับกองซากศพก่อนหน้า เขากล่าว อย่ากินมัน สิ่งนี้มีไว้สำหรับเสี่ยวอัน แม้สัตว์ปีศาจที่หลบอยู่ในถ้ำจะถูกล่อลวงด้วยเลือดเนื้อเหล่านี้ แต่พวกมันก็ไม่กล้าขยับ ลี่ฉิงซานไม่เคยศึกษายุทธวิธีการทหารมาก่อน แต่ในชีวิตก่อนหน้าของเขา ในยุคที่ข้อมูลแพร่สะพัด เขายังรู้วิธีรวบรวมกองกำลังเพื่อบดขยี้ศัตรู เขาส่งทหารปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดสองตนไปประจำการในสถานที่บางแห่ง เพื่อล่อลวงศัตรูสำหรับเสี่ยวอันและอสรพิษหินที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ เขาให้ทั้งสองลาดตระเวนอยู่ในอุโมงค์หลักสองสามแห่งเพื่อฆ่าจอมยุทธที่อ่อนแอกว่า ปีศาจตนอื่นจะรวมกลุ่มสามหรือห้าตน ซึ่งนำโดยปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อเผชิญหน้ากับเหล่าจอมยุทธที่แข็งแกร่งกว่า ความแข็งแกร่งที่มาพร้อมกลยุทธ์ทำให้มันกลายเป็นเกมล่าสังหารที่โหดเหี้ยม ลี่ฉิงซานไม่ได้อยู่ข้างหลังในฐานะผู้นำ เขาเลือกอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยสมุนไพรจิตวิญญาณ และรอเหยื่อบุกเข้ามา ลี่ฉิงซานถอนหายใจก่อนจะเก็บกระเป๋าร้อยสมบัติไว้ในอก เขายืนพิงแขนของตน ขณะรอเหยื่อรายต่อไป เขาไม่มีความสุขมากนักกับการฆ่าคนที่ไม่รู้จัก แต่เขามีความสุขมากที่ได้รับกระเป๋าร้อยสมบัติจำนวนมาก เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง ยาที่เขาได้รับจะช่วยให้เขาบรรลุเข้าสู่ขั้นสองของเคล็ดวิชาจิตวิญญาณเต่า ทันใดนั้นเขาพลันเงยหน้าขึ้นและสูดดม กลิ่นที่คุ้นเคยทำให้เขานึกถึงความทรงจำในอดีต เขาอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว เหตุใดนางถึงมาที่นี่ แม้พวกเขาจะแยกกันไม่ถึงเดือน แต่เขารู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปนานมาก ขณะที่เขาซ่อนตัวและรออยู่ใต้ดิน ข้าจะไปเดินเล่น ลี่ฉิงซานยืนขึ้นและเดินออกจากถ้ำ หลังจากเดินออกมาเพียงไม่กี่ก้าว เขาก็หันกลับไปและพูดกับสัตว์ปีศาจว่า อย่ากินพวกมัน หากสัตว์ปีศาจสามารถร้องไห้ มันคงน้ำตาไหลด้วยความกลัวไปแล้ว ตัดภาพไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง รูม่านตาสีเขียวหยกและสีแดงเลือดเต้นรำอยู่ในความมืด ปีศาจร่างกายใหญ่โตหลายร้อยตัวปิดล้อมกลุ่มจอมยุทธเอาไว้ ศิษย์พี่ เราจะทำอย่างไร เฉิงเจียลี่หน้าซีด หน้าผากของมู่จือกงเต็มไปด้วยเลือด เขาควบคุมดาบบินให้เคลื่อนที่ไปรอบๆ อย่างไรก็ตาม มันยากมากสำหรับเขาในการเผชิญหน้ากับสัตว์ปีศาจแม้เพียงตัวเดียว ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะต่อสู้กับสัตว์ปีศาจหลายตัวพร้อมกัน กระทั่งโอกาสรอดชีวิตของเขาก็ยังน้อยนิดจนน่าสมเพช เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ เพราะเหตุใด เห็นได้ชัดว่าเขาเพิ่งเข้ามาในถ้ำของสัตว์ปีศาจ แต่เหตุใดถึงมีสัตว์ปีศาจมากมายมารวมตัวกัน นอกจากนั้นพวกมันยังเป็นปีศาจต่างสายพันธุ์ มู่จือกงทั้งโกรธและเต็มไปด้วยความสงสัย สถานที่แห่งนี้ถูกกวาดล้างในเทศกาลรวบรวมสมุนไพรครั้งก่อน และเป็นศิษย์นิกายเถาองุ่นเขียวที่ทำสิ่งนั้น แม้สัตว์ปีศาจจะเข้ายึดครองสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง พวกมันก็ไม่ควรแข็งแกร่งกว่าสัตว์ปีศาจทั่วไปมากนัก เขาพากลุ่มของเขามาที่นี่เพื่อแสวงโชค พวกเขาพบสัตว์ปีศาจ เขาจะใช้มันแสดงพลังของเขาให้อี้จือเจี้ยนเห็น และใช้มันอุ่นเครื่องสำหรับการเดินทางต่อไป อย่างไรก็ตาม เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะบุกเข้ามาในรังปีศาจและตกอยู่ในอันตราย ปีศาจทั้งหมดใช้ปราณปีศาจเพื่อสื่อสารในลักษณะที่มนุษย์ไม่ได้ยิน มนุษย์พวกนี้อ่อนแอเกินไป กินพวกมันเถอะ หากไม่ใช่เพราะคำสั่งของผู้นำ พวกเจ้าคงถูกกินไปนานแล้ว อยากกิน ถอยไป คนข้างหน้าเป็นของข้า ระวังให้ดี มนุษย์ผู้นี้รับมือยากเล็กน้อย อย่าได้รับบาดเจ็บจากเขา แต่ก็อย่าปล่อยให้เขาหนีไปได้ มนุษย์มีเล่ห์เหลี่ยมมากมาย สัตว์ปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดออกคำสั่ง สัตว์ปีศาจตัวอื่นทำตามอย่างเชื่อฟัง ความระมัดระวังเป็นสิ่งที่พวกมันปลูกฝังไว้ในตัวตั้งแต่ยังเป็นสัตว์ป่าทั่วไป พวกมันไม่ได้พุ่งเข้าหาเหยื่อทันทีด้วยประมาท พวกมันคำรามเพื่อทำลายแนวป้องกันทางจิตใจของเหล่าจอมยุทธ ร่างกายใหญ่โตของพวกมันก่อตัวเป็นกำแพงปิดล้อมเป้าหมาย เพื่อป้องกันไม่ให้เหยื่อที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งก็คือมู่จือกงสามารถหลบหนีระหว่างความวุ่นวาย อาทันใดนั้นเสียงกรีดร้องพลันดังขึ้น ขณะที่ปีศาจที่ดูเหมือนกิ้งก่าตัวใหญ่ลากจอมยุทธคนหนึ่งออกไปกัดกิน เลือดกระเด็นไปที่อี้จือเจียน ดวงตาของนางเบิกกว้าง ขณะที่นางเฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมด นางรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในความฝัน ศิษย์นิกายเถาองุ่นเขียวกรีดร้องออกมาด้วยความตื่นตระหนก และโบกอาวุธในมืออย่างบ้าคลั่ง แนวป้องกันที่พวกเขาสร้างขึ้นแทบพังทลายลงทันที ทันใดนั้นเฉิงเจียลี่พลันรู้สึกว่าเอวของนางแน่นขึ้น ลิ้นพุ่งออกมาจากความมืดรัดพันอยู่รอบตัวนาง ขณะที่ปลายอีกด้านเป็นปากขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยฟันอันแหลมคม ดาบของนางร่วงลงบนพื้น ขณะที่นางถูกดึงเข้าไปในปากใหญ่ทีละนิด นางรู้สึกเหมือนเอวของนางกำลังจะขาด นางยื่นมือออกไปและกรีดร้องอย่างสิ้นหวัง ช่วยข้าด้วย ศิษย์พี่ใหญ่ มู่จือกงรีบเข้าไปหานาง นางเผยรอยยิ้มโล่งอก ศิษย์พี่ยังดูแลนางเสมอ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ มู่จือกงกระแทกฝ่ามือไปที่หน้าอกของนาง และส่งนางเข้าปากของสัตว์ปีศาจโดยตรง หน้าอกที่เคยสูงตระหง่านของนางยุบตัวลง นางตายด้วยใบหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อ มู่จือกงขยับร่างอีกครั้ง และกระโจนออกไป ขณะที่ร่างกายของเฉิงเจียลี่อุดปากปีศาจเอาไว้ เขาตีฝ่าวงล้อมออกไปได้สำเร็จ แต่สัตว์ปีศาจร่างหมูป่าตัวใหญ่กลับทะยานร่างออกไปด้วยความเร็วที่ไม่สอดคล้องกับร่างกายที่ใหญ่โต มันพุ่งเข้าหามู่จือกงราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ ด้วยการขยับเท้า มู่จือกงร่วงลงบนกระบี่บินของเขา และบินออกไป 30 เมตร หมูป่าตัวโตพุ่งกระแทกเพดาน และทำให้เศษหินร่วงหล่นลง เสียงคร่ำครวญด้วยความสิ้นหวังดังตามมา ศิษย์พี่ อย่าทิ้งพวกเรา ช่วยพวกเราด้วย ศิษย์พี่ เขาไม่ได้ยินเสียงของวี่จือเจียน บางทีอาจเป็นเพราะเสียงอื่นกลบเสียงของนาง อย่างไรก็ตาม เขาตัดสินใจแล้ว อย่าตำหนิข้า ข้ามีชีวิตอยู่ดีกว่าตายพร้อมกับพวกเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่ข้าทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ด้วยเหตุผลบางอย่าง สัตว์ปีศาจไม่ได้ไล่ล่าเขา แต่ก่อนที่ความสุขที่สามารถเอาชีวิตรอดจะเอ่อล้นหัวใจของเขา เขาก็ชนกับกำแพงสีดำ หลี่ฉิงซานรู้สึกถึงร่างเล็กที่พุ่งชน เขาคว้ามันและบดขยี้ตามสัญชาตญาณ ขณะที่มือของเขาเปียกชุ่มไปด้วยเลือด เมื่อเขามองใบหน้าของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายซึ่งกลายเป็นสีม่วงพร้อมกับเลือดที่พุ่งออกมาจากรูทวารทั้งหมด เขารู้สึกถึงความคุ้นเคย เมื่อเขาคิดอย่างถี่ถ้วน เขาก็ตระหนักว่า คนผู้นี้คือมู่จือกง ลี่ฉิงซานไม่รู้แผนการของมู่จือกง ดังนั้นเขาจึงเกาศีรษะและรู้สึกขออภัยเล็กน้อย แต่เมื่อคนผู้นี้ตัดสินใจลงมาใต้ดิน เขาก็ต้องยอมรับความเสี่ยง เมื่อสัมผัสถึงกลิ่นอายที่อยู่ในกลุ่มควัน ลี่ฉิงซานก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก โชคดีที่เขามาทัน นางยังไม่ตาย เมื่อมู่จือกงใช้ศพของเฉียงเจียลีเพื่อหลบหนีเอาตัวรอด วี่จือเจียนปิดเปลือกตาและกัดริมฝีปาก เมื่อมนุษย์พบกับเรื่องที่ไม่สามารถจัดการ พวกเขาจะทำเช่นนี้งั้นหรือ นางถึงกับยกมือขึ้นปิดหู นางไม่ต้องการได้ยินเสียงกรีดร้องของคนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม นางยังจับด้ามดาบเอาไว้อย่างแน่นหนา อากาศชื้นปนกลิ่นคาวเลือดลอยเข้ามา ความตายอยู่ตรงหน้า หลายฉากในชีวิตพุ่งผ่านจิตใจของนาง พ่อของนางพูดถูก ผู้คนมักนึกถึงอดีตในช่วงเวลาก่อนตาย แม้ชีวิตของนางจะสั้นมาก แต่มันก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข นางได้รับการดูแลและความห่วงใยจากบิดาของนางรวมถึงคนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ทำให้นางรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้นกับความจริงที่นางกำลังจะตาย เมื่อปราศจากมู่จือกง สัตว์ปีศาจก็จัดการศิษย์นิกายเถาองุ่นเขียวอย่างรวดเร็วและง่ายดาย เหมือนการใช้ตะเกียบหยิบอาหารขึ้นมาจากจาน ขณะที่ฟันและกรงเล็บอันแหลมคมกำลังพุ่งเข้าหาอี้จือเจียน มันก็ต้องหยุดลงอย่างกระทันหัน เมื่อคำสั่งดังออกมาจากความมืด มันเป็นคำสั่งสั้นๆ หากแปลงเป็นภาษามนุษย์ มันมีความหมายว่า หลีกไป ฟันและกรงเล็บไม่กล้าเคลื่อนที่เข้าไปข้างหน้ามากกว่านี้ พวกมันถอยหลังกลับอย่างช้าๆ ก่อนจะจากไปอย่างรวดเร็ว หนิวจูเซี่ยส่ายศีรษะ เขาโผล่ออกมาจากความมืด เคล็ดวิชาจิตวิญญาณเต่าทำงานอีกครั้ง และเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นหนิวจูเซี่ย ข้าไม่อยากตาย ทันใดนั้นอี้จือเจียนก็ดึงดาบออกมา และแทงมันออกไปด้วยแรงทั้งหมด ความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ของนางแปรเปลี่ยนเป็นความกล้า แม้มันจะไร้ความหมาย แต่นางก็ต้องการต่อสู้ แต่น่าแปลกที่ดาบของนางไม่โดนสิ่งใดเลย มือของนางถูกหนีบไว้ แต่นางไม่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆเช่นที่นางคิด เสียงที่เลือนรางดังขึ้น มันดูเหมือนกำลังเรียกชื่อของนาง จื่อเจียน จื่อเจียน นางเหมือนตื่นจากฝันร้าย นางค่อยๆรับรู้ถึงตัวตนที่อยู่ตรงหน้า ใบหน้าที่เรียบง่ายและร่างกายที่ดูคุ้นเคย นางขยี้ตาและพึมพำด้วยความไม่อยากจะเชื่อ หนิวจูเซีย ลี่ฉิงซานกล่าว ข้าเอง เหตุใดเจ้าถึงมาที่นี่ เจ้าถูกคนของนิกายเถาองุ่นเขียวบังคับมางั้นหรือ หนิวจูเซี่ยมองเข้าไปในดวงตาที่อ่อนโยนของเขา มันส่งผลกระทบต่อจิตใจของนางเป็นอย่างมาก นางระเบิดน้ำตาและพุ่งเข้าสู่อ้อมแขนของเขา ลี่ฉิงซานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เขาสวมกอดนางและตบหลังนางเบาๆ จนนางค่อยๆสงบลง จากนั้นเขาก็กล่าวว่า ไปกันเถอะ เราต้องออกไปจากที่นี่ กลิ่นเลือดจะดึงดูดสัตว์ปีศาจเข้ามา ร่างกายที่อ่อนนุ่มและมีเสน่ห์ของนางสะกดจิตสังหารในใจของเขาไปมาก นางเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ลี่ฉิงซานด้วยดวงตาสีแดง เราจะไปที่ใด ลี่ฉิงซานตอบ แน่นอน บนพื้นดิน ลี่ฉิงซานปล่อยนางและเริ่มออกเดิน วี่จือเจียนรีบเดินตาม และคว้ามือของเขาเอาไว้เหมือนคนจมน้ำที่พบเศษไม้ที่ลอยอยู่ ไม่ต้องกลัว ข้าอยู่ที่นี่ ลี่ฉิงซานกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน อืม วี่จือเจียนรู้สึกถึงความอบอุ่น ขณะที่นางพยักหน้าเบาๆ ทั้งสองเดินเข้าไปในถ้ำ ลี่ฉิงซานเดินนำอยู่ด้านหน้า ขณะที่วี่จือเจียนเดินตามไปไม่ห่าง นางไม่กล้ามองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆ นางมองไปที่แผ่นหลังของเขาและรู้สึกเหมือนมันเป็นแหล่งกำเนิดแสงเดียวท่ามกลางความมืด ลี่ฉิงซานเลือกเส้นทางโดยไม่ลังเล เขาเป็นคนออกคำสั่ง เขารู้ว่าปีศาจแต่ละตนอยู่ที่ใด ดังนั้นเขาจึงสามารถหลีกเลี่ยงสถานที่เหล่านั้น และเคลื่อนที่ขึ้นสู่พื้นดินอย่างช้าๆ แต่เนื่องจากการบ่มเพาะที่อ่อนแอเกินไปของอี้จือเจียน นางจึงต้องดิ้นรนเพื่อตามความเร็วของเขาให้ทัน กระทั่งเขาจะลดความเร็วลงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ตาม เป็นเพียงเวลานี้ที่เขาหยุดและหันกลับไป เร็วเข้า แม้ฝ่ายปีศาจเกือบสามารถรับประกันชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่เขายังต้องให้ความสนใจสนามรบตลอดเวลา ในฐานะผู้นำ และด้วยเหตุผลบางอย่าง เขารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ก่อนที่วี่จือเจียนจะทันได้ตอบกลับ นางก็ลอยขึ้นสู่อากาศ และตกลงในอ้อมแขนของลี่ฉิงซาน ไม่เป็นไรใช่ไหม ลี่ฉิงซานก้มศีรษะลงถาม เขาเข้าใจว่าหญิงชายไม่ควรสัมผัสร่างกาย แต่ตอนนี้เขาจำเป็นต้องอุ้มนางออกไป ไม่เป็นไร วี่จือเจียนก้มศีรษะลงและกล่าวเบาๆ ลี่ฉิงซานพยักหน้า ราวกับสายลม เขาวิ่งผ่านอุโมงค์ที่มืดมิดด้วยความเร็วสูง ทั้งหมดที่วี่จือเจี้ยนเห็นคือผนังถ้ำที่เคลื่อนไหวเร็วมาก พวกมันบิดไปทางซ้ายและขวาอย่างรวดเร็ว หดและขยายอย่างต่อเนื่อง และในบางครั้งมันก็นำไปสู่ถ้ำเปิดโล่งขนาดใหญ่ ขณะที่ทั้งสองกำลังพุ่งขึ้นไป ฟูชิงหยินก็เคลื่อนที่ลึกลงไปอย่างรวดเร็ว เขาแยกตัวออกจากกลุ่มตั้งแต่แรก และเดินทางเพียงลำพัง เขาไม่เกี่ยวกับการต่อสู้และการเข่นฆ่าที่เกิดขึ้นด้านบน แต่กระทั่งเขาจะรู้ เขาก็ไม่สนใจ มันดูเหมือนเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่ข้างหน้า เมื่อใดก็ตามที่เขาพบทางแยก เขาจะเลือกเส้นทางโดยไม่ลังเล เขาพบสัตว์ปีศาจสองสามตัวที่กีดขวางอยู่ แต่สัตว์ปีศาจเหล่านั้นไม่สามารถตอบสนอง สิ่งที่พวกมันเห็นมีเพียงแสงสีเขียวที่วูบขึ้นในความมืดเพียงชั่วครู่เท่านั้น ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกมันจะไล่ตามเขา สมุนไพรจิตวิญญาณที่เรืองแสงอยู่ในความมืดก็ไม่สามารถหยุดเขา ครั้งนี้เขามีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว นอกเหนือจากเป้าหมายนี้ สิ่งอื่นไม่คุ้มค่าให้เขาเสี่ยงทิ้งร่องรอยเอาไว้ ในที่สุดจุดแสงสีน้ำเงินก็ปรากฏขึ้นด้านหน้าเขา เขามองดอกไม้แสงที่เริงระบำอยู่ในอากาศ มันคือดอกไม้ผีเสื้อแสงสีน้ำเงิน เขาเดินหน้าต่อไป และพบกับทุ่งดอกไม้ผีเสื้อแสงสีน้ำเงินในที่สุด เขากระทั่งยังตกใจกับสิ่งนี้ เดิมทีเขาคิดว่าตนเองได้เห็นทิวทัศน์ที่งดงามทั้งหมดในโลกนี้แล้ว แต่เขาไม่เคยคิดว่าจะมีสิ่งมหัศจรรย์เช่นนี้ซ่อนอยู่ใต้พิภพ สายตาของเขามองผ่านทุ่งดอกไม้ และเห็นปีศาจกิ้งกือนอนอยู่บนเตียง เขายิ้ม มันเป็นรอยยิ้มของนักล่าที่พบเหยื่อ ปีศาจไม่สมควรได้ครอบครองสถานที่เช่นนี้ ฟู่ชิงหยินเคลื่อนที่ผ่านทุ่งดอกไม้ ผีเสื้อแสงจำนวนนับไม่ถ้วนเต้นรำอยู่รอบๆตัวเขา ก่อนจะกลับไปเป็นดอกไม้อีกครั้ง ปีศาจกิ้งกือเปิดเปลือกตาและลุกขึ้นนั่ง มันมองไปที่ฟู่ชิงหยินด้วยความงุนงง สายตาของทั้งสองประสานกันพร้อมกับเจตนาสังหารที่พุ่งสูงขึ้น ฟู่ชิงหยินไม่รีบชักดาบ เขาหยิบธูปหนึ่งดอกออกมาจากกระเป๋าร้อยสมบัติ มันดูไม่พิเศษ แต่เมื่อมันถูกจุด กลิ่นหอมที่เข้มข้นก็ลอยอบอวลไปทั่วบริเวณ ปีศาจกิ้งกือกลายร่างมาจากแมลงมีพิษ ดังนั้นมันจึงไม่กลัวพิษใดๆ อย่างไรก็ตามเมื่อมันสูดดมกลิ่นธูป มันรู้สึกวิงเวียนเป็นอย่างมาก ก่อนจะรู้สึกเหมือนคนที่อดอาหารมา3 วัน และบังเอิญพบโต๊ะอาหารขนาดใหญ่ ฟู่ชิงหยินหันหลังและจากไปทันที เขาเคลื่อนที่เร็วยิ่งกว่าตอนที่เขาเข้ามา ปีศาจกิ้งกือไล่ตามเขาไปอย่างงงๆ หนึ่งมนุษย์และหนึ่งปีศาจวิ่งไล่ล่ากันขึ้นสู่พื้นโลก ฟู่ชิงหยินคิด ผลลัพธ์ของธูปล่อแมลงช่างยอดเยี่ยมนัก นอกจากนั้นขุนพลปีศาจที่มีต้นกำเนิดมาจากแมลงก็โง่เขลาเป็นทุนเดิม ข้าเพียงต้องล่อมันออกไป จากนั้นข้าจะสามารถฆ่ามันได้อย่างชอบธรรม ข้ายังมีตาแก่3 คนเป็นกำลังเสริมอยู่ข้างนอก ไม่มีสิ่งใดผิดพลาด